แคป 1.9 LDA ค่ะ รุ่นนี้น้องเขาไฟตัดหมอกใหม่ไฟหน้าใหม่นะคะ ฝากระโปรงลายใหม่ด้วยจ้ะทุกคนล้อแม็กก็ลายใหม่นะคะ เฮ้ย สวยไม่ไหว ไปดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวน้องพาชมจ้า เซลน้องรัตตินะคะ เห็นตัวจริงๆเป็นเปรนและสวยมากเลยทุกคน แผงประตูใหม่นะคะ เบาะใหม่นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยหน้าจอรุ่นใหม่ปี 2024 จ้า กล้องถอยหลังมีมาเหมือนเดิมนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สปอร์ตสวยเหมือนเดิมลายใหม่กันเอง เดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายของน้องเขานะคะ ว่าสวยขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ตามน้องมาจ้า ล้อแม็กสวยเนอะ ไฟท้ายเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจ้า ฝากระโปรงท้ายก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ เปลี่ยนเยอะขนาดนี้นะคะ เฮ้ย มันน่าซื้อ น่าจับ น่าจองมากเลยทุกคนค่ะ สนใจรถอีซูซุนะคะ ทักมาได้เลยนะ โทรมาด่วนนะคะ เบอร์ 082 ค่ะ 896 2555 นะคะ ติดต่อเซลน้องรัตติได้ตลอดเลยค่ะ ยินดีให้บริการจ้า